ต่อยอดความสำเร็จจาก Vigo เข้ามาสู่ Revo และจะพัฒนาไปจนถึง Hilux Travo ที่เตรียมเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ครบรอบ สิบ ปี Toyota Hilux Revo กับการทำตลาดที่ไทยและที่ต่างประเทศ บนโครงการ ไอ เอ็ม วี ซึ่งก็ยังจะต่อเนื่องไปถึง Hilux Generation ใหม่ แล้วก็ Hilux จี อาร์ ที่กำลังทำตลาดณปัจจุบัน วันนี้พาเพื่อนนะครับมาอัปเดตนะ Toyota Hilux ตั้งแต่ Revo Vigo จนมาถึง Travo ที่จดสิทธิบัตรไปรวมไปถึงรุ่น จี อาร์ การใช้งานเป็นยังไง ทำไมถึงยึดยอดขายและทำตำแหน่งเบอร์หนึ่ง แม้ว่าโมเดลนี้ Revo จะทำตลาดมาแล้ว สิบ ปี สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะ แล้วก็มาพูดถึงว่า Toyota Hilux นะ ตั้งแต่ Vigo นะ จนมาถึง Revo และก็จะต่อยอดไปจนถึง Hilux Travo ที่มีการจดสิทธิบัตรไปว่ารุ่นนี้ทำไมถึงครองใจคนไทย แล้วก็ตลาดออสเตรเลีย แอฟริกา แล้วก็ทั่วโลก ถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน และมีการเพิ่มรุ่นต่างๆมาตลอดจนไปถึงล่าสุดนะ ก็ จี อาร์ เข้ามาทำตลาดในไทยยอดขายก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับกระบะรุ่นนี้นะ แล้วก็ล่าสุดนะก็มีการปล่อยภาพหลุดออกมาสำหรับ Hilux Gen ใหม่ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า Hilux Gen ใหม่จะสามารถยืนระยะและทำตลาดได้ดีเหมือนกับ Vigo ที่เป็นแชมป์กระบะ เก้า ปีซ้อน รวมไปถึง Hilux Travo จะสามารถทำได้แบบ Vigo ไหม รวมไปถึง Revo ที่ครองตลาดมาครบ สิบ ปี ทั้งตลาดที่ไทยที่แข่งขันกับ Isuzu D-Max ตลาดอินโดที่ห้ำหั่นกับ Mitsubishi Titan รวมไปถึงที่ออสเตรเลียก็ฟัดฟาดฟันกับทาง Ford Ranger ยังมีแอฟริกาอีก รวมไปถึงตลาดอเมริกาใต้ Hilux ถือว่าเป็นกระบะอีกหนึ่งรุ่นนะที่สามารถยืนระยะได้อย่างยาวนานครบ สิบ ปี เปิดตลาดที่ไทยมารุ่นใหม่ใกล้เปิดตัว หลายคนก็คาดหวังว่าเจนใหม่นี้จะมาพร้อมกับออปชั่นที่เพิ่มขึ้นมากกว่าโฉมปัจจุบันณเวลานี้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แฟนๆก็เรียกร้องมาว่า Hilux Gen ใหม่น่าจะใส่ออปชั่นมาเหมือนกับคู่แข่งหลักอย่าง Isuzu Titan หรือแม้กระทั่ง Ford Ranger รวมไปถึงกระบะจากจีน แต่ต้องรอดูว่าการทำตลาดที่ไทยจะเป็นยังไง หลายคนก็บอกว่า Hilux Travo Gen ใหม่จะออกมาทรงเดียวกันกับ Revo ที่เปิดตัวช่วงแรกไหม ออกมาไม่ค่อยโดนใจแฟนๆเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากที่มีการปรับ Minor Change ก็ถือว่าทำให้ยอดขายดีขึ้น ด้วยว่าตัวรถมีความคงทน เครื่องยนต์ตระกูล หนึ่ง จี ดี ก็ถือว่ามีสมรรถนะแล้วก็การใช้งานที่ทนทาน สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และ สองจุดแปด ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้า และตัว จี อาร์ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ถือว่าเป็นขุมพลังที่ Toyota ใช้งานณเวลานี้และมีประสิทธิภาพมากที่สุดอีกหนึ่งรุ่นของ Toyota จี อาร์ ถือว่าสบคำประมาทได้อย่างเยอะเลย หลังจากที่เปิดตัวมาหลายคนบอกว่าราคา หนึ่งจุดห้า ล้านแพงไปไหมกับการต่อยอดจาก Hilux Revo และยกเครื่อง สองจุดแปด ลิตร จูนเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และมีการปรับเซ็ตช่วงล่างใหม่ ขายราคานี้จะขายได้จริงเหรอ โตโยต้าทำให้เห็นว่ายอดจำหน่ายของเขาทะลุเป้า หนึ่งพันห้าร้อย คันภายในไม่กี่เดือน ถือว่ากระแสตอบรับของโตโยต้าและการทำตลาดค่อนข้างที่จะดี ปัจจัยที่ทำให้ Toyota Hilux Revo เจนปัจจุบันยังเป็นเบอร์หนึ่ง บริการหลังการขาย การใช้งานที่มีความคงทนของตัวรถและการ service service ด้วยราคาที่ไม่แพง ค่าบำรุงรักษาถือว่ามีราคาที่ไม่สูงมากนัก เมื่อเทียบกับคู่แข่ง รวมไปถึงการขายต่อหรือแม้กระทั่งการนำไป turn ตี turn รถยนต์รุ่นใหม่ก็ได้ราคาดี เมื่อเทียบกับค่ายต่างๆแล้ว Toyota ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถทำราคาขายต่อได้ดีเช่นกัน ส่วน Hilux Travo เจนใหม่ก็มีข้อเรียกร้องจากลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนดีไซน์ภายใน รวมไปถึงการปรับเซ็ตช่วงล่างใหม่ และการปรับจูนเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ให้มีพละกำลังแรงม้าเทียบเท่ากับคู่แข่งอย่างเช่น Isuzu D-Max Max Force สองจุดสอง ที่มีพละกำลังแรงม้ามากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เมื่อเทียบกับ Toyota สองจุดสี่ ถือว่ามีแรงม้าและแรงบิดมากกว่า ส่วน Mitsubishi Triton ก็มีเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แต่มีแรงม้าเยอะกว่า เพราะว่า สองจุดสี่ ก็มีหลากหลายแรงม้าให้เลือก ส่วน Ford ก็มีขุมพลัง สองจุดศูนย์ แต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แฟนๆก็เรียกร้องให้ Toyota ปรับจูนเครื่องยนต์ลูกนี้ใหม่ หรือว่าระบบไฮบริดจะเข้ามาในไทยไหม ส่วนออปชั่นต้องรอดูว่า Hilux Travo จะทำได้ดีแค่ไหนกับการทำตลาดที่เมืองไทย และแฟนๆล่ะครับ ใช้งานรุ่นนี้เป็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ